I'm begging, begging you.
ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ RACHAN ผู้ชนะ10ทิศนะครับเป็นเราอยู่ในเว็บ 7W8 นั่นเอง ก็มาเจอกันสำหรับรอบที่2นะครับอาจจะดึกหน่อยนะเพิ่งจะถึงบ้านนะครับเวลาตอนนี้ 21:32 น.นะครับหรือว่าประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะฮะก็ เดี๋ยวเราลองมาปั้นอีกสักรอบนึงแล้วกันนะฮะสำหรับรอบนี้ทุนก็มาที่ 2,000 บาท ลองดูกันหน่อยนะครับก็เห็นหลายๆห้องเนี่ยมันน่าเล่นนะตอนแรกเข้ามาส่องดูเฉยว่าบรรยากาศเนี่ยน่าเล่นหรือเปล่าถ้าเกิดว่าจังหวะยังไม่ได้เนี่ยผมก็กะว่าจะไปเปิดหนังดูนะครับสรุปว่าจังหวะโดยรวมแล้วน่าเล่นก็เลยคิดว่าโอเค อ่ะลองฝากเข้ามาสัก 2,000 ดูหน่อยแล้วกันมา อ่ะโอ้ตอนนี้ลากมาดีมากเลยนะปิงปอง ลองเช็คดูหน่อยมา อ่ะโอเค เฮ้ยโอ้โหไปกดผิดเหรอตอนแรกผมคิดว่าผมลงประมาณ โอ้โห300ป่ะมันไปกดคูณเหรอมือไปกดโดนเนี่ยหัวเรือลงไป600เลยเนี่ย เอาแล้วไงเป็นเรื่องแล้วไง โอ้โห คู่มาอ่ะอย่างน้อยเฮ้ยยังไง เอาโอเคได้เลยโอเคโอ้ย ต้องบอกว่าเป็นจังหวะไม้ดวงนะเปิดแรกจริงๆผมจะไม่ได้ลงเยอะขนาดนี้นะ มือมันไปกดโดนคูณ2ก็เลยเป็นแบบว่าไปโชคดีซะงั้นเลยอะ โอ้โหบวกมาเลยนะครับ900ไปกันต่อ คือเราจะไม่ได้เล่นขนาดนั้นไงตอนแรกเนี่ยกะจะลงแค่ปกติ มือมันไปกดติดคูณ2ไงเห็นป่ะ มันเลยไปเป็นแบบว่าเหมือนทบไม้ลงไปนะครับ แต่ดีนะที่มันบวกแต่ถ้ามันลบนี่แหละว้าวุ่นแน่นะครับ นี่ยังถือว่าโชคดีนะที่มันอยากจะให้เราได้แบบว่า <laughs> รอดได้นะครับ จังหวะนี้ยังไง2เขา1แต้มมา เรามันเป็น5โกงไป โอเคโกงสนิทเลย ดึง9มาปิดเลยนะครับเหลือ0ทันที2ไม้ติดแล้วนะครับตอนนี้กำไรขึ้นมาที่ 1,200 โอ้โห เปิดตัวมาดีมากนะกำไรขึ้นมา 1,200 เลยเนี่ย จังหวะโบ๊ะบ๊ะมากเลยวันนี้ อาจจะเป็นจังหวะของเราด้วยนะดวงเนี่ยค่อนข้างดีค่อนข้างแบบจะโอเคแล้วก็ดีด้วยหน่อย ถึงกับแบบว่า2ไม้ติดได้ขนาดนี้นะครับ มีจังหวะคู่มาด้วยช่วงแรก มาลุ้นมาดูกันต่อนะครับจังหวะนี้จะเป็นยังไง แต่จริงๆอย่างที่บอกนะผมเคยพูดไปกับทุกคลิปนะครับว่า ถ้าเกิดเจอต้นเกมที่ดีโอกาสที่เราจะ ปิดจ็อบได้ไวเนี่ยมันก็มีสูงนะถ้าเจอห้องที่มันเป็นจังหวะคีนอย่างเงี้ย มันจะลากยาวเลยเนี่ยมาต่อเนื่องนะ ยังมาต่อแต่เดี๋ยวปิงปองลากมาทั้งหมด2 4 6 7ใช่ป่ะ2 4 6 7 7ไม้ติดแล้วอ่ะ คือ7ไม้ถือว่าเยอะมากนะ จะลองดูนะแต่ผมว่าเร็วๆนี้น่าจะตัดแล้วแหละ ให้ไม่เกิน 8-9 ไม้นะ จะลองดูนะเบาๆนะครับ ลองดูก่อนลองดูก่อนนะ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการแบบโยนหินถามทางอะไรอย่างนี้นะครับก็ โอกาสตัดมันมีแล้วไงอย่างห้องเนี่ย มีความเป็นไปได้มากนะครับที่จะลากได้ขนาดนี้แล้วก็ตัดเลยเนี่ย ก็ถ้าไม่มั่นใจจังหวะไหนเนี่ยผมก็จะผ่อนเกมนะครับหรือไม่เราก็ข้ามนะครับดูด้วยตาเปล่าเอามันก็มีอยู่แค่นั้นนะ วิธี save ของเรา อ่ะ2เข้ามา5นะครับตอนนี้ เรามาเป็น8โอ้โห เข้ามาเป็น9นะครับนี่ไงเห็นป่ะ คือเหมือนเรารู้เลยเราผ่อนถูกมาตอนแรกกะดีใจนะว่าได้8เนี่ยตัดจริงๆด้วยนะครับ ก็ถือว่าเราไหวตัวทันนะครับถูกไม้นะไม่งั้นนะเจ็บตัวหนักเลย ไม่เป็นไรนะครับไปต่อ ก็คิดว่าโดนค่าผ่านทางคืนไปแล้ว1ไม้นะครับรอบนี้ขอคืนหน่อยแล้วกันมา อุ้ยลงเกินไป10 บาท ไม่เป็นไรนะครับลงเกินไปนะตอนแรกกะว่าจะเหลือให้มัน 3,000 เท่า3,000 แบบเป๊ะๆเลยนะครับ กะว่าจะให้มันเหลือแบบลงตัวพอดีแต่ว่าลงเกินไป10 บาท มาลุ้นมาดูนะครับว่าช็อตนี้จะรอดหรือเปล่า เรามา2เขามา7โอ้โหโดนเลยนี่ไงล่างลงมาเป็น3โอเคไม่เป็นไรไม้นี้ผมว่าตัดนะ เดี๋ยวเราจะเอากำไรที่มีทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไป ตามแผนการของเรานะ ไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่ขึ้นก็คือปั้นใหม่ ถ้าไม่ขึ้นก็คือกลับมาเล่นเหมือนเดิมคือต้องจำไว้ก่อนนะว่าต้นเกมเล่นยังไงถ้าโดนให้กลับมาเล่นอย่างนั้น โอเค อันนี้คือการเอากำไรที่มีทั้งหมดนะครับใส่ลงไปด้วยการที่ทุนเนี่ย ยังตั้งอยู่ที่เดิมนะครับเราจะไม่ไปยุ่งกับทุนในส่วนนี้ อันนี้คือการเล่นเพื่อ save ที่สุดแล้วนะครับคือเราสามารถต่อยอดได้แต่ต้องเป็นกำไรเอากำไรต่อกำไรเท่านั้น เราจะไม่ไปดึงทุนเข้ามายุ่งเกี่ยวนี่ครับโอ้โหเสียวเลย อ้าวรอดมา โกงโอ้โหโอเค กลับกลายเป็นว่าดีเลยนะครับตอนแรกคิดว่าเขาจะจั่วขึ้นมาเหยียบเราหรือเปล่าสรุปว่ารอดนะครับ เขาไปจั่ว7มาแบบแต้มโกงเลยเอาดิตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับกำไรอยู่ที่ประมาณ 1,700 นะ กำไรไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยกำไร 1,700 เนี่ย ไหลไปต่อนะครับไหลไปต่อ ลองดูนะ ทำไมภาพมันชอบค้าง หัวเรือแล้วกัน โอเคไม่เป็นไรลงไม่ทันนะครับกะว่าจะลงคู่โบนัสดูเวลาแล้วมันไม่น่าทัน ถ้าหัวเรือรอดนะ คือถ้ามันจะรอดเอาแค่นี้มันก็โอเคแล้วแหละ1กับ10มาเขา1โอ้โห เรา9นะครับสรุปว่ารอดนะครับไม้นี้ อ้าวจังหวะมาดีซะงั้นเลยวันนี้กลายเป็นว่าจังหวะรอบเย็นนี้เล่นง่ายเลยนะ ต้องบอกก่อนว่ามันคือจังหวะดวงของเรานะ แข่งอะไรแข่งกันได้นะครับเรื่องดวงนี้มันพูดยากจริง ตอนนี้อยู่ที่กำไร100%นะครับกำไร 2,040 กว่าบาทไปต่อ ลองไหลดูนะ แต่ว่าเราเล่นแบบว่า safe นะครับตอนนี้คือ safe แล้ว แค่อยากจะเช็คไลน์เฉยว่าโดยรวมเนี่ยมันจะลากไปฝั่งไหนทิศทางไหนแค่นั้นแหละที่ผมอยากจะรู้เนี่ย ตัวคูณ12เท่าเนี่ยมา เอาหน่อยแล้วกันวันนี้3กับ Q มา2เขามา4เรามา6โอ้โหโดนเลย เขามา8หลังโอ้ยเสียดาย โอเคไม่เป็นไรนะครับเราจะทบสู้นะแต่ว่าผมจะไม่อิงนะ ผมขอเลือกลงเหมือนเดิมแล้วกันน้ำเงินนะ ทบสู้นะครับทบสู้มา ซึ่งไม้นี้เราไม่อิงนะครับ แค่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่อิงเฉยๆลองดูนะแต่ถ้าอิงมาก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็คือทบสู้อีกทีหนึ่งในส่วนของน้ำเงินเหมือนเดิมต้องมองแบบนี้ถ้าสมมติว่า step นี้โดนเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะลากอิงก็ได้ แล้วเมื่อต่อไปเราค่อยแก้เหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้ผมเลือกที่จะไม่อิงเฉยๆหน้าโอ้โหมาแล้ว คู่มาอย่างน้อยๆเรามีตัวตัดแล้วแหละ มีตัวตัดช่วยแน่ๆ3โกง โอเค โอเคครับโอเค สรุปว่าดีนะครับกลับกลายเป็นว่าได้คู่ด้วยหัวเรือด้วยกินหมดเลยทีนี้ อัตราคู่1ต่อ13ด้วยนะครับช็อตนี้ ตอนนี้กำไรทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ 2,300 แม่ เป็นไงอ่ะแน่นอนว่าพอแล้วนะครับพอเลยเนี่ยรอบนี้ได้ตีหัวเข้าบ้านเลย ไม่ยืดเยื้อไม่ต่ออะไรทั้งนั้นแหละพอแล้วนะครับก็ กำไรเกิน 100% ด้วยนะกำไรถือว่าเกิน 100% นะครับเพราะว่าเราเข้ามาที่ 2,000 ยอดโดยรวมตอนนี้อยู่ที่ 4,300 กำไร 2,300 ถือว่าเยอะมากนะครับ ถือว่าภารกิจรอบนี้นะฮะเป็นการเก็บกำไรรอบที่2รายวันเนี่ยสำเร็จนะครับยังไงก็ได้เวลาหนีจริงๆขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม